ลิซ่าออกจากปารีสแล้วนะคะทุกคนก็มีภาพบรรยากาศจากแฟนๆที่นู่นมาฝากนะคะ แฟนหลายคนก็มารอส่งน้องด้วยนะ ทั้งที่โรงแรมแล้วก็สนามบินเลย ตอนนี้ก็คือกำลังมุ่งหน้าไปสู่กรุงโรมประเทศอิตาลีค่ะ ด้วยการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากบลิงค์แล้วก็ลิลลี่ที่นู่น คือเห็นภาพเนี่ยในทวิตเตอร์นะคะ มีแฟนๆแชร์มาก็คือแฟนๆหลายคนที่นู่นเนี่ยตอนนี้นั่งรอเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดแถวพร้อมต้อนรับน้องกันแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยหนึ่งคนค่ะที่รอคอยพบน้องมานานแสนนาน fight เพื่อน้องมาหลายอย่างเหลือเกิน ก็คือคุณลุงบาบินค่ะ CEO ของแบรนด์ Bvlgari นั่นเอง ที่ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยก็คือรอคอยมากนะ ที่จะได้เจอน้องแบบตัวเป็นๆ ได้พาน้องไปออกอีเวนต์ต่างๆที่โรม หรือแม้กระทั่งนะคะ อยากให้น้องได้ถ่ายแคมเปญ Bvlgari ร่วมกับนางแบบชั้นนำของโลก พร้อมรอต้อนรับนะคะ ประดุจดั่งเจ้าหญิง อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณลุงบาบินได้เคยพูดเอาไว้นะคะ เอาเป็นว่าวันนี้มาถึงแล้วค่ะทุกคนเขาสองคนกำลังจะได้เจอกันแล้ว ซึ่งส่วนตัวก็รู้สึกดีใจแทนคุณลุงบาบินนะคะ ที่ครั้งนี้ไม่ต้องคุยงานผ่านวิดีโอคอลกันแล้วนะคะ ได้เจอแบบตัวเป็นๆเลย แถมความน่ารักของคุณลุงแกเองเนี่ย แฟนๆมีอะไรที่แบบอยากรู้เกี่ยวกับงานของน้อง คุณลุงแกก็จะมาตอบนะ direct message หรือว่ามี reply ข้อความกลับทาง IG ด้วย ซึ่งอันนี้ขอย้ำนะคะว่าแกเป็น CEO นะคะ เป็น CEO ของแบรนด์ แต่ว่าใส่ใจแฟนคลับของน้องลิซ่ามากๆ สื่อสารแล้วก็คุยกับแฟนคลับอยู่ตลอดเวลาเลยยังไงก็ถ้าน้อง landing ถึงโรมแล้วเนี่ย เดี๋ยวแอดมินจะเอาภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนอีกทีหนึ่งนะคะ